สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเบิ่ง เฮาไปเฮ็ดโรงทานจ้ะเหมือนนี้ ก๋วยจั๊บหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ แม่เทพ แม่เทพเป็นคน นี่เฮาก็ เหลือแต่เฮาสิเตรียมตัวไปแจกโรงทานถ้วยโฟมถ้วยหยังเฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปแจกนำกันเนาะจ้ะเนาะค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องนี่มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดมาทำโรงทานนะคะบุญกฐิน ที่นี่วัดที่สองที่เรามาทำค่ะ วัดที่สองนะคะ วัดแรกเฮาเอาไปลงแล้ว นี่วัดที่สอง อันนี้วัดป่าบ้านหนองขุ่น เรามาหลายคน มาเอาบุญนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาทุกคนเนาะจ้ะ พี่น้องเฮาทุกคนที่ โอนเงินมาร่วมเฮ็ดบุญกฐินแล้วก็เฮ็ดโรงทานนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่มีโรงทานน้ำแข็ง กาแฟ
มาคุยกับพ่อจ๋าก่อน
โรงทาน ของเราก็จะเป็นก๋วยจั๊บเดี๋ยวยกลงมานะคะพี่น้องค่ะ
เบิ้ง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 เฉยๆครับผม
นี่ละ เอากะ บุญกฐินบ้านเรา เดี๋ยวไปยกของลงแล้วจ้ะพี่น้องยกก๋วยจั๊บยกหยังลง มาเอาบุญกฐินนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ยได้กระตามคนกระย่างไปกินไม่แล้ว
นี่
ของแท้
ของแท้ <laughs> ของแท้คนยก คนยกได้ของแท้ เอาไป เอาก็สิเอาถ้วยโฟม ไปพุ่นเพิ่นให้ไป มีโต๊ะไผโต๊ะมันเนาะเพิ่น พี่แม่ทั้งพี่ จ้าโรงทานจ้า จ้า
แก้วแนวตัก
นี่ แล้วก็ เพราะว่าเขาเฮ็ดสามวัด วัดละหม้อ หม้อใหญ่เลยค่ะ วัดเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง
เนาะแต่จะมีจะต้องที่จะท่า ก็จะเขียนลง
ก็ขอบคุณ
ในบัญชีและจะอ่านรายชื่อ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะค่ะ
พี่น้องนะครับ
ที่ ร่วมเฮ็ดบุญ ร่วมเฮ็ดบุญกฐินแล้วก็ร่วมเฮ็ดโรงทานนำเฮาเนาะค่ะ
คือบทสั้นภาพออกนะครับเนาะ แขกผู้มีเกียรติพี่น้องที่เคารพที่เดินทางมานี้นะครับ
นี่ เดี๋ยวเฮามาวัดนี้แล้วเฮาก็สิไปอีกมีเหลืออีกวัดหนึ่งนะคะ เหลืออีกวัดหนึ่งเพราะว่าเฮาเฮ็ด3วัด
มาจากแม่น้ำลูกหลาน
แล้วก็วันที่ 25ก็คือวัดอยู่บ้านของเฮาเองอยู่บ้านปะขีอยู่บ้านปู่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่
แม่น้ำลูกหลานเอง
เฮาก็ สิเฮ็ดอีกนี่เพิ่นก็จัดโต๊ะไว้ให้สำหรับโรงทาน
สำคัญ เขาปลาอาหารนะครับ
ของเฮามาก่อนหมู่เลย
หากว่าพี่น้องน้องเข้าใจเย็นเด้อ
นี่เป็นกฐิน
ให้แขกเขา
เฮ็ดบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้
มีความประสงค์เข้าไปสักก่อน
อ เป็นต้นกฐินของเฮา
บาดเขาจะว่ากัน
ค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนแล้วจ้ะ กฐินสามัคค
เอาแจกมาเด้อ
ี
ขนมข้าวละซองอันนี้ก็ลงท่านลูกหลานท่านบ้านหนองขาม เพิ่นได้มามอบ ให้ท่านพระครูนะครับเป็นของหวาน
นี่ค่ะ
เป็นข้าวละซอง
ต้นกฐินของเรา
เพิ่นมีภารกิจเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็เลยกลับก่อนนะครับเนาะ ให้พี่น้องได้อยู่ได้กิน
นี่งานกฐินเพิ่นก็เอาใส่
นะครับ
นี่แหละกฐินบุญกฐินบ้านเฮาพี่น้องจ๋า มาเอาบุญนำกันเด้อนี่หมู่บ้านนี่บ้านที่สองที่เรามาทำทอดกฐินนะคะ
เอาดูแลซอยกันพี่น้อง
นี่จ้า
ดีลง
เฮากะ
แม่ หลายๆคนนะครับเนาะ
เออเฮาถ่ายอันคลิปก่อนโดโต
เอามาอีกหลายๆชื่อนั่น
นี่
เจ้าเมียก็
บ่ต้องนั่นถ่ายแต่อัน ให้เห็น
ลงทานของแม่เมียไม่ได้เอาครับ
มาเอาก็จับเด้อ
เบิ่งให้เห็นคนได้เด้อแม่สู
เห็นแม่แพ้คนสวยได้ทำโรงทาน
ผู้เอ้ย
มาบ้านหนองขุนป่าคีหนองขุนแม่เทพแม่พานโอ้ยแม่
อ้อมใส่เนาะ อ้อมสาราหัวสาลีอ้อมสาราพี่
แพรวพาวพ่อลอย
อ้อมโบสถ์บ่ อ้อมโบสถ์เด้ออ้อมโบสถ์บอกเจ้าอ้อมโบสถ์ว่าซั่น
และครอบครัว
ครับครับ
เต้น กินก๋วยเตี๋ยวโอ้ยอีหลาอยากกินบ่
เห็นดิ
รวมนะครับเด้อรวมเป็นโบสถ์เด้อไปถึงโบสถ์พละ บอกพระเจ้า
ก๋วยจับจ้ากินเลยจ้า
อุโบสถพละ
มี จ้าเอาเลยจ้า ก๋วยจับจ้าตามาเอาจ้า เดี๋ยวเขาสิไปอีกวัดหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปอีกบ้านของเขาแล้วจ้ามาเอาเด้อ
เออ แมน มาเอาเด้อจ้า
อันลงทาง เวียงแม่เวียงไทย เพิ่นมีอันใดแน่นอนอยู่หั่นน่ะ
มันมีมื้อนี้กฐินชนกันหลายหมู่บ้านจ้ะพี่น้องจ้า
มาบอกเจ้า มาบอกแจ้งเจ้ามวยกันเด้อ
มาเด้อจ้า
สี่กรรมการให้
เอาไปแจกไปจ้าเพิ่น
ประกาศให้ที่เนาะไปกินเด้ออีหยังอยู่หันว่าซั่น อันนี้เป็นทางตรงผู้จัก
เพิ่นก็แห่เขามาฮอดแล้ว
ทางแม่เทพแม่สุแม่ใดแน่ล่ะตอนไล่ซื้อมาแล้ว
แห่เขามา
เอาเชิญนะพี่น้องเด้อ
เพิ่นก็แห่เขามาฮอดแล้ว มันก็มีโรงทานหลายโรงนะจ๊ะพี่น้องเนาะมีขนมมีน้ำมีไอติมของเขาก็เป็นก๋วยจั๊บ เดี๋ยวขอตัวไปตักซอยแม่เทพก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หมดแล้วค่ะหนึ่งหมู่บ้านเดี๋ยวเขาก็จะไปอีก บ้านหนึ่งเนาะจ้ะเบิดแล้วไปเขาไปต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันอีกหมู่บ้านหนึ่ง เดี๋ยวก็อิ่มบุญอิ่มใจขอบคุณเจ้าภาพทุกคนจ้า ทั้งที่ร่วมทำบุญกฐินทั้งที่ร่วมเฮ็ดโรงทานน้ำกันเนาะค่ะ ไปกันจ้า
แต่ขอน้องกับสาธุพร้อมกันดังๆเร็ว
มาวัดที่สาม
สาธุ สาธุสาธุ กูว่าแล้วกูบอกกูเลย
เพิ่นจุดธูป
นะรุ่นแรกพัดออกมาแจก
ไหว้พระก็บ่ได้ไหว้พระซ้ำ
อันนี้ก็คุณพ่อหำแม่น้องก็ร่วมต่อยอดอีก100 บาทสาธุ
นี่บ้านที่สามที่เรามาทำนะคะ
โยมแม่ออกลูก
นี่เนาะค่ะ
เอาเซเว่นก็ได้
อันนี้เขาก็ถวายพระเอาถวายพระก่อน
ฮะ น้องโต๊ดเนาะร่วมต่อยอดอีก 100 บาทสาธ
ถวายพระแล้วเขาก็ แจกนะคะ
ุ เบิดละบนาเฮ้ยอุ้มบาทยังละอีกแล้วพี่น้อง้
ขอบคุณพี่น้องเขาเด อขอบคุณพี่น้องเขาทุกคนที่โอนเงินมาร่วมทำบุญน้ำกันจ้ะ
สาธุสาธุ
เฮามื้อนี้เฮาถวาย3วัดค่ะ
คุณพ่อสมบัติบ่นี่นะร่วมต่อยอดอีก100 บาทสาธ
อิ่มบุญน้ำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ุ ยังเหลือลั่งอยู่
อันนี้ถวายพระค่ะอันนี้เขาเอาไปถวายพระ ถวายพระก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวนี่
อิ่มบุญน้ำกัน กะ นี่ล่ะ กะอิ่มบุญด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ กับการทำบุญเนาะค่ะ การทำกฐิน
นะครับ
แล้วก็เฮ็ดโรงทานของเฮา
ครอบครัวคุณละไมนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกคนละค่ะ
ดวงจันทร์ ที่เจ้าฝ่ายนะครับ
อิ่มบุญด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า
แต่